ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอำนวยวาวจังหลีเช่นเคยนะครับ
ไอ้ใครร้องอ่ะ
คลิปนี้นะครับจะพามาทดสอบยิงกระสุนตัวนี้นะครับ เก้า มม เจ เอช พี นะครับ หัวรูของไทยอาร์มนะครับ น้ำหนักหัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกรนนะครับ เป็นหัว
ธรรมดา
เอส เอ พี นะครับ นี่นะครับ
มันขัดก็หมดดิ
ผมก็ไม่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของข้อมูลนะครับว่า เอส เอ พี นี่แปลว่าอะไรนะครับ หัวกระสุนเขาข้างกล่องเนี่ย
มันเป็นลายลึกเลยนะ
กล่องเป็นตัวของ หนึ่งร้อยสิบห้า เกรนนะครับ หัวกระสุนเขาก็จะเลยดูมีแฉกๆนิดนึง แต่กระสุนจริงเขาเห็นไหมครับ จะเป็นเรียบๆนะครับ ไม่มีแฉกด้านข้าง น้ำหนักหัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกรนนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบยิงด้วย ซี แซด Shadow ทู กระบอกนี้นะครับ
ไกลไกลอย่าเบากว่านี้
จะดูกลุ่มกระสุนกันนิดนึงครับผม
ไม่ใช่
นะครับ ห้านัด ความรู้สึกแรงสะท้านมือดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าความเร็วนี่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันบนเป้าดูครับ นี่นะครับ กลุ่มกระสุน ห้านัด ก็กลุ่มออกขวานิดนึงนะครับ อาจจะเป็นด้วยแสงด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ร่มเริ่มมาแล้วนะครับ ยิงนะครับ แต่กลุ่มกระสุนถือว่ากลุ่มดีนะครับ กลุ่มแน่นดี มีหลุดออกมาหนึ่งนัดนะครับ หลุดสิบออกมาหนึ่งนัด ที่เหลือสี่นัดเกาะกันอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ กลุ่มกระสุน และอย่างที่บอกนะครับ รู้สึกว่าแรงเตะของเขาพอสมควรเลยนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสช่วงหน้าคลิปต่อๆไปก็เดี๋ยวจะหาโอกาสวัดความเร็วให้ดูกันนะครับ ว่าความเร็วของเขาจริงๆอ่ะได้ความเร็วเท่าไหร่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ